เรียบร้อยแล้วครับ ดีขึ้น สวัสดีครับ ซ่อม กระจกเรือนไมล์แก้ขัดนะครับผมแตกลายงาแบบนี้ เราจะลองแก้ขัดจากชาวเน็ตดูนะครับผม ซึ่งวิธีทำก็ น้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ แบรนด์ไหนก็ได้ อันนี้จะหาง่ายสุดนะครับ บางคนก็ใช้โซเน็ก วัสลีน ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันเครื่องชโลมดูก่อนนะครับ มาแล้วครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็ชโลมลงไปเลย อันนี้ผม ไม่ได้นวดอะไรนะ ผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับผมสัก ผ่านไปสามนาทีนะครับผม โอ้ ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะชโลมอีกรอบหนึ่ง หรือให้เวลามันดีกว่าปล่อยให้มันเซ็ตตัวไป เรียบร้อยแล้วครับ ดีขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าดีเลยนะ <laughs> ดีขึ้นกับดีเลย แบบ ยังไงอะถ้ามันดีเลยใช้ได้เลยก็คงไม่ได้ขายชิ้นใหม่นะครับ ก็ไปลองแก้ไขกันดูนะ ครับ ไปแล้วครับ ครูเรสซิ่งไทยแลนด์